จำ
สวัสดีครับ สวัสดีมากมาย สวัสดีกายกอง สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว
นานหน่อยรอบนี้
ครับหายไปนาน หายไปหลายวัน ไปที่ออกไปเลมา
เรียนไหน
ออกไปเลจังหวัด
อืม
ออกไปตกปลานิลที่ทะเล เป้า
อืม
ปลานิลอยู่ทะเลเหรอวะ
ต
ปลาเหรอ
ลาดตลาด
ตอนนี้เรา
ทำอะไรนะ
นี่ครับ ปลานิล
นินนินนิน
เราจะมา เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
จะทำเมนูปลานิลหมกหม้อ ปลานิลหมกหม้ออันนี้เพิ่งทำปลาเสร็จเมื่อกี้แล้วก็มา ตอนแรกจะไม่ถ่ายคลิปหรอกครับเพราะว่าลองถ่ายดูเล่นๆ หากดูแล้วชอบใจชอบใจ นิ้วยาวๆของท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เค
อืม
เดี๋ยวมาดูกันทำปลาก่อน
มาแล้ว
นี่ครับหลังจากที่เราทำปลาไปแล้วเราจะมาเตรียมเครื่อง มาตำสำหรับเมนู
อะไรเอ่ย
ปลานิลหมกหม้อ
นี่ เราใช้ด้วยเตาถ่าน ในการหมก
ใส่ตะไคร้ หอมแดง ข่ากระเทียม พริกสดพริกแห้งใส่ไปให้หมด แล้วมันก็จะมีไอ้นี่นะครับ ต้นหอม หอมอะไรแล้วก็
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีไปเรื่อย ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
นี่นะจ๊ะเดี๋ยว ตำหลอก เดี๋ยวขอเวลาตำก่อน เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเราไปเรื่อยๆเป็นทีสเต็ปนะจ๊ะที่รัก ครับเครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้ เหลืองอาราม ก็ใส่ใน ตัวปลาไปเลย หาลองทำดูครับ ใครยังไม่คิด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 ไม่รู้ <laughs> มั่วจริงตอนนี้พูดมั่วนะ ว่าใครไม่รู้จะคิดจะทำอะไร หาลองทำได้ครับ นี่ในนี้ก็มันจะมี ต้นหอม ตะไคร้ ใบกูดผักชีใบเลื่อย ใส่ไป สักนิดก่อนเหลือไว้โรยหน้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใบแมงขโมย
แมงลัก
จ้าจ้า จัดไป5 บาทแล้วครับ เพิ่งได้5 บาทเอง ใส่ไปเลย
ใส่เน้นๆเราชอบแบบ เน้นๆสมุนไพรทั้งนั้น
หอมมากหอมมาก ลองทำดูนะครับ หากดูได้เฟี้ยวฟ้าวกดนิ้วยาวๆ กระดิ่งสับตะไคร้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เราจะได้ทำคลิป ดีๆให้ทุกคนดู แบ่งปันกัน
จุ๊บ ไปเลย ให้เต็มที่เต็มอัลบั้มไปเลย นะเพราะว่า ผักที่เหลือนิดหน่อยไว้โรยหน้า และเราก็เรือนจำเลยครับ
คลุก
อ๋อ ครับผมอีกแล้ว5 บาทครับ
แล้วคราวนี้ก็ใส่
คลุกก่อนเดียว คลุกสักพักหนึ่ง แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงเป็นไงครับผม สีสันสุดยอด อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยเราไม่รู้อะแต่ว่าหน้าตามันได้แล้วอะ โอ้อร่อยจ้า มีอะไรใส่ไปให้หมด อย่าไปห่วง จ้ะเดี๋ยวเราปรุงเครื่องเดี๋ยวทีนี้ เราก็เอาลง ที่ขาดไม่ได้นี่ครับ
นี่
ปลาเหนื่อยปลาเหนื่อย หนึ่งช้อนทัพพี ขาดไม่ได้ครับ บ้านผม เหมือนทุกบ้านแหละครับบางบ้านก็เอาง่ายก็ขาดไม่ได้เหมือนกันแหละ ต้องมีพกติดตัวยิ่งภาษายาสามัญประจำบ้านอีก ครับ แล้วก็
ใส่น้ำนิดนึง
พอประมาณ เพื่อไม่ให้หม้อไหม้
ต่อไปก็
รักษาหม้อไว้ดีนะครับ ระวังหม้อจะไหม้ <laughs> หม้ออะไรวะมันพูดเหรอ หม้อแกงนี่แหละครับ
เลย
แล้วก็ลงเตา
แล้วก็
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง แล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะที่รักจ๋า
มาแล้ว
อันนี้เราปรุงลงเอาหม้อลงนะจ๊ะ
<laughs>
นี่ไงสีสัน
ปรุงหม้อแล้วโอ้
สีสัน
ยร้อน
ปลานิลหมกหม้อของเรา นี่จ๊ะ
ดู
ตักให้ทุกคนดู หน้าตามันพันปลื้อ ปันนี่แหละน้องครับ
โอ้ ร้อนร้อนร้อน ดูควัน ลงจากเตาใหม่ๆ โอ้ยร้อน
สุดติ่งกระดิ่งวัดเลยบอกตรง
กระดิ่งแมว
อ๋อ
นี่เราจะ โอ้ร้อนร้อนร้อน
นี่นะครับ อันนี้หมกหม้อของเรา
เอาน้ำสักหน่อยนะ
เดี๋ยวตักให้ดูนะจ๊ะไม่ต้องชิมรอบนี้
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ อร่อยจะบอกให้
อร่อยครับ ชอบมาให้ วาบ
นี่เครื่อง แน่นๆสมุนไพร
แล้วก็เรา ต้องโรยสักหน่อย เพราะความสวยงาม และนี่ก็คือ ร้อนมือ ปลานิลหมกหม้อจ้าที่รักจ๋า นี่นะครับ ลองหาทำดู หากดูแล้วชอบใจชอบใจ นิ้วยาวๆของท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของท่าน นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ ไปลากันไปด้วยกับ ปลานิลหมกหม้อของเราครับครับผม จ้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม